ส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดกับสีทาบ้าน คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่าสีน้ำที่เราเอามาทาบ้านเนี่ยมีกลิ่นเหม็น แต่ความเป็นจริงแล้วกลิ่นที่เหม็นน่ะไม่ใช่สี แต่มันคือทินเนอร์ ข้อ สอง สีแห้งช้า หลายคนชอบคิดว่าสีทาบ้านเนี่ยแห้งช้า แต่ความเป็นจริงแล้ว ประเภทสีที่แห้งช้าที่สุดก็จะเป็นสีน้ำมัน สีอีพ็อกซี่ ส่วนประเภทสีที่แห้งเร็วที่สุดก็จะเป็นประเภทสีน้ำที่เราเอาไว้ใช้ทาบ้านกันนั่นเอง ข้อ สาม คนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าสีน้ำเช็ดล้างออกไม่ได้ แต่ด้วยการพัฒนาสูตรต่างๆทำให้สีน้ำที่เป็นประเภทฟิล์มกึ่งเงาสามารถเช็ดล้างออกได้แล้วนะคะ ข้อ สี่ หลายคนอยากประหยัดงบโดยที่ไม่ทาสีรองพื้น แต่รู้ไหมว่าการที่ไม่ทาสีรองพื้นทับนั้นอาจทำให้ผนังลอกได้ การทาสีที่ถูกต้องและทำให้บ้านสวย ต้องทาสีรองพื้นทุกครั้ง และต่อด้วยการทาสีทับหน้า ข้อสุดท้าย สีทาบ้านสูตรน้ำจริงๆ แล้วต้องผสมสีน้ำอยู่ที่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนสีน้ำมันต้องผสมน้ำมันส่วนโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนกำลังมองหาสีทาบ้าน ไม่ว่าจะเป็นสีเบเยอร์ หรือว่าจะเป็นสีของ ที โอ เอ สามารถเข้ามาซื้อสินค้าได้ที่ BuildingVille ตั้งอยู่ที่อ่อนนุช ห้าสิบห้า หรือเลือกซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ได้นะคะ